โอเคครับสวัสดีครับอยู่กับอยู่กับตุ๊กครับมับงกรครับโอเควันนี้เราก็จะมาเล่นกันเล่นเล่นสี่คนเหมือนเดิมเล่นเกมสี่คนเหมือนเดิมครับอ่าอยู่กับรายการมินิเกมแฮปปี้ อีพีอีพีอีพีที่แล้วบอกว่าจะแก้แขนผมวะเปล่าพูดไปอย่างนั้นหรอกเนสิว่าเดี๋ยวผมลากใส่ดีกว่าก่อนไปงู้นเถอะอย่ามั่งเลยเออได้นะเออหูขอบใจมากจัะไม่ได้ขอบใจหรอกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอดหน้าค่อยแก้แคนนะครับท่านผู้ชมมันใสไอ้ยีบังอาจนี่มันได้แล้ว ได้ปาสว่างโอเคมยิงกันอีกแล้วเบื่อเบื่อเนี่ยเอ้ยจะย,ย,ยิงเราเป็นเพ,กกรรพื่อนกันไหมเราพี่โต๊กไม่แน่หรอกแล้วแต่แล้วแต่แแแแตเหรอเหรอจะยันๆนอะพี่ตูก๊กอ่อาขนาด <ไป S 2> <ป>เป็นเป็นพวกเดียวกันนะอุตส่าห์ไม่ยิงนะเนี่ยโอ้อ่าเลยฟ้ากับเฮ้ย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 เอื้ออ้าวตายคู่น้องยิงมันก่อนไง ตอนนี้พี่ตุ๊กจะชนะไม่นาะไม่แน่ไม,ไม่แน่หรอน่าจะแพ้ <c ười> เฮ้ยเฮ้ยใจเย,นยน็นๆเราเป็นผู้ได้กรรมให,หรอพี่ตุ๊กไม่แน่เราจะลูมไอ้ฟ้าเราลูอ้าอ้าเอ้าวอาเฮ้ยใจเย็ยนๆ <c ười> <c ười> โอ้โห,โห,โหกาดลวนเลยโอ้ย <c ười> ดูสิเนี่ยเห็นไหมเล่นกันไปเล่นกันมาคือ มันไม่แน่หรอกเกมอ่ะเออมั่วเปล่าเปล่าตอนนี้พี่ตุ๊กเขาก็ยิงลมอยู่นะครับจังหวะนี้ตึงโปะายยๆอๆๆๆไม่โดนอะไม่โดนเลยจะกดแรงทำไมก็ดูมันเสียมันเด้งไปเด้งมาอ่า เขาชนะนะเพื่อนเราต้องแก้แค้นเขาเราต้องทำให้เขาชนะไม่ได้โอ้โหเขาได้หกแล้วว่าที่โกงโกงน่าทแล้วอ่ะลวดโอ้ใจเย็นเอ้ยเกมนี้เหรอเนี่ยอู้ผมจะไม่อยู่ฝั่งนู้นผมจะอยู่ฝั่งเดียวกับพี่ตุ๊กดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโดนโดนเกือบโดนข่าวยิง โอ้โหอ่ใจเย็นเย็นใจเย็นๆใจเย็นเย็นเราจะไม่ได้เป oh, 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 oh ็นพวกนัเล้วอือออกๆก็มาดิครับก็ก็ก oh, ็มาดิครับก็ก็ก็มาดิครับเออชิวๆอ่ะรอบนี้พี่ต้อโอ้โหเสมอแล้วอะลุ้นๆๆจังหวะนี้ลุ้นมากเลยคะจังหวะนี้ม่ตูเขาจะแพ้หรือหรือผมแพ้ไม่รู้ แต่ที่เล่นลูกคือผมต้องฆ่าพี่ตุ๊กให้คนแรกเลยอืมเอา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 สีอื่นก่อนเอาสีอื่นก่อนไม่เอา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 ไปไกลๆไปไไกลชิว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 เอาเห็นไหมเอาผสมน้ำลายโอ้รเนี่ยโอ้ตเคเขาทิ้โกงมากๆโอ้พี่ตุ๊กไม่ได้คะแนนแล้วจมแล้วนาผหนมาใหม่มบด้าหน้าตัวเองสิครับ โอ้ยเกลยดด่านนี้มากเลยไอ้ด่านผีแบบเนี้ยโอ้ไม่ยอดโอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่หาผิดตุก็ได้ก็มาดิครับว่าไงครับ ยด่านพีแล้วเหรอเนี่ยโอ้ไม่กอดเอ้ยเอ้ยตายแล้วพี่ตุ๊กเอาเลยอย่ามาตรงนี้ไ,ไม่เอาไม่เอาเฮ้ยผีโอ้โหไม่ไม่หันไปอะ่ะอู้ชอบสี <โก S 1> สีเหลืองชอบสีเหลืองเฮ้ยไปหายพี่ตุ๊กบ้างดิโอ้โหไล่แต่ผมจังหวะนี้อ๋อเอ้ยเอ้ยไปหายพี่ตุ๊กบ้างดิ บกาชอบสีเหลืองชอบสีเหลืองไหมผีก็ชอบสีเขียวเหมือนกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไปได้ไงเย้อะบบบอะเดะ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 ะเบะเบะเบะเตงตงตงตึงงป๊ะโป๊ตงอ่ะตึงงป๊อโปองเงปป๊ตงตึงงป๊อปะตงตงตงปองปงปงง รอบต่อไปเดี๋ยวอ่อนให้ดีกว่ามาดิมาดิด้อเด้อเด้อเอเอ้อ่อนว่าตายนว่าตัวเองตายแล้วเฮ้ยยิงมันเลยขาวยิงพี่ตุ๊กเลยเยิงพี่ตุ๊กเลยเอ้าโห้ยเฮ้ยเฮ้ยฮันนีน่ระบบดิจิตรอนดิจิตรอนไอดิจิตรอนเฮ้ย เราแบบดิจิตอลเราแบบนี้จิตอลโอ้อ่ะเสมออยู่แล้วอ่ะครับอยู่แล้วอรอบนี้ไม่มีใครชนะ,สะแสดงว่าทุกคนจะได้ศูนย์หมดเลยเออเสมอเศร้าใจอ้ไม่มีคนได้คะแนนเลยเอใครจะชนะน้องอ,อ,อุ้ยเผลอกดอู้ เอ้าโอ้พีุ่กเขาขี้โกงนะครับจังหวะนี้พี่ตุ๊กเขาขี้โกงอะค่ะโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้ไม่น่าไปเดินใกล้ผีเลยเหนื่อยจ่อยแตู่โอกาสน่าจะผิดพลาดประการในดก็หมดแล้วอะ่ะทำไมมันเร็วขนาดนี้ ก็จบไปด้วยด้วยดีนรกๆเลยเราต้องออกไปก่อนโอ้ยรอบนี้พี่ตุ๊กเอ้ยผมก็ชนะอีกแล้วอ่ะออพี่ตุ๊กก็จะเสมอเสมออะเออโอเคโอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่อีกคลิปหนึ่งเลยเจอกันโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันในนี้เลยนะเฮ้ย โอเคครับก็พี่ตุ๊กเขาดูหางของเขาทำไมลูกดูแต่ทำอาหารทำอาหารไม่เบื่อหรือไงโอเค okay, นะครับเดี๋ยวปุ๊บหมดห้าช่องห้าแล้วกันโอเคครับก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางไทยแลนด์ด้วยนะครับไม่ต้องไปกดติดตามก็ได้นะเออกดติดตามช่องผมดีกว่าก็ช่องพี่ตุ๊กเขาก็พูดติดตามสามสเก้าซับว่าใครเบอร์แล้วฮะ ไม่มีวันได้หนึ่งพันซับครพี่ตุ๊กแหละเกาะช่องดังอะ่ะพี่ตุ๊กเนี่ยเกาะช่องผมดังอ่ะครับทําไมอือโอเคครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติด i ามกดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดไลค์ช่องผมนะอ๋อทำไมเน็กมันช้าจังอะ่ะนี่ฮะกดไลค์ช่องผมด้วยนะฮะ ขอบคุณทุกคนจริงๆเด้อบา,ายบายสี่โแก่คะแนนตอนนี้พี่ตุ๊กเขาดูอะไของเขาไม่รู้นะอ่ะแค่นั้แหละบายบายสี่โแก day. and all night we'd stay up it felt so right we were so young we were so